ไปเลย
สวัสดีค่ะทุกคนก็ คลิปนี้นะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายหรอก เออ แต่ว่าบ้ามากตื่นนอนขึ้นมาก็คิดอยู่ๆก็คิดอยากจะไปกระบี่ขึ้นมาก็ ปุบปับก็จะไปเลยก็โอเค ก็คลิปนี้บุมก็จะพยายามถ่ายให้ได้มากที่สุดเนาะ เรามีงบอยู่ หนึ่งพัน บาท เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกระบี่กัน ก็ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนว่าบุมอยู่ภูเก็ต ก็อาจจะใกล้กับกระบี่นิดหน่อย แล้วบุมก็มีเพื่อนอยู่ที่กระบี่ แต่บุมก็จะไปเช่าโฮสเทลอยู่นะคะ ไม่ได้ไปนอนกับเพื่อนเนาะ แต่ งบค่าใช้จ่ายก็จะลดลงหน่อยเพราะว่าบุมมีเพื่อนอยู่ที่นั่น ก็อาจจะแบบไม่ต้องเช่ารถอะไรเงี้ย ก็จะพยายามใช้งบ หนึ่งพัน บาทให้ได้คุ้มที่สุดนะคะ ก็คลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้บุมก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะ โอเค ไปดูกันเลยค่ะ
ทุกคนคะนี่เราก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว คิดว่าอาจจะไปแค่วันเดียวแหละ อืม แต่ขาดไม่ได้เลยชุดว่ายน้ำค่ะ อุปกรณ์แต่งหน้าแว่นตาเนาะ ร้อยห้าสิบบาท ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าวนางแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปที่พักกัน โอ้ร้อนมาก สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะเราอยู่ที่ hotel เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นโฮสเทลเนาะ ตอนนี้ก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเตียง โอเค อันนี้บูมจอง หนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทนะคะทุกคนจองใน Booking โอเค ข้างล่างสวยมากข้างล่างเป็นบาร์ปาร์ตี้ได้
เป็นล็อกเกอร์นะ นั่นรีโมทแอร์ อันนี้จะเป็นเตียง อันนี้จะเป็น toilet นะคะ เป็นห้องน้ำเฉพาะห้องน้ำจะมีห้องอาบน้ำแยกอีก อันนี้เขาเตรียมไว้ให้ โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ถือว่าได้อยู่นะคะทุกคนในราคา หนึ่งร้อย สามสิบกว่าบาท
ทุกคนอันนี้เราก็อยู่บนที่นอนเรานะ มันจะเป็นล็อกก็ได้อยู่นะทุกคนเออ เราก็แบบ มาเที่ยวอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่เราก็จะไปอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยได้อยู่ในห้องอะไรสักเท่า
ทุกคนอันนี้จะเป็นมุมนั่งเล่น อาจจะมีไฟให้เปิด ไม่เป็นไรไม่ต้องเปิดหรอกมีหนังสือให้ด้วย น่ารัก
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่หาดนะคะ ก็ ก็ประมาณสอง สองถึงสามกิโลอ่ะ อืม ไปเจอกันที่หาดเนาะ ทุกคนนี่คือทางไปหาดนะคะ ก็อีกไม่ไกลใกล้จะถึงแล้ว จะเห็นว่าร้านปิดเยอะมาก ทุกคนคะเราก็เดินมาถึงหน้าหาดแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรก็มีแค่หาดแล้วก็มีร้านค้าบ้างประปรายทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน บุงกะว่าจะไปดูอ่าราคาทัวร์ลงเกาะนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าได้ลงเกาะก็มาดูกันนะคะ อันนี้เมื่อคืนเรานอนแล้วในนี้เนาะค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าหาดอ่าวนางนะคะ ก็เมื่อกี้ก็ไปซื้อ ticket นะคะ ทุกคนแต่ผิดคาด ก็คือ <laughs> ตั๋วมันเป็นเหมาลำค่ะทุกคน สองพันห้าร้อย บาท ก็ต่อแล้วก็เหลือ สองพันสามร้อย แต่นั่นแหละเหมาลำ แล้วก็อ่าเขาเรียกอะไรนักท่องเที่ยวมีไม่เยอะ เราก็เลยไม่ได้จอย ก็เลยต้องจ่ายราคาเต็มกันหารกันสองคนกับเพื่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเราจะไปเกาะลากูน แล้วก็เกาะห้องนะคะ เป็นสองเกาะเป็น private ค่ะ เราไปกันสองคนค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะคะค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะลงเรือนะคะ แต่นี่เซฮายหน่อยจ้ะเพื่อนสาว ค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะลงเรือนะคะ เราจะไปเกาะห้องแล้วก็เกาะลากูนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราอยู่เกาะห้องแล้วนะคะตอนนี้เรากำลังแต่ว่าเดี๋ยวดูกันว่าเราจะขึ้นไปจุดชมวิวหรือเปล่า ไปกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เกาะห้องแล้วนะคะ ก็ มันจะเป็นทางทางขึ้นให้เราไปชมวิวด้วยอะค่ะทุกคนแต่ว่า เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะเดินไปถึงหรือเปล่า ที่นี่จะมีเรือพานยักษ์ให้ด้วยนะคะทุกคน ก็ตอนแรกบุมลงเรือมาก็มีค่าเข้าอีก หกสิบ บาทเป็นค่าดูแลสถานที่นะคะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ <laughs> กำลังจะเดินขึ้นจุดชมวิวเกาะห้องสามร้อยหกสิบองศานะคะ เราจะไปดูกันว่าเราจะเดินได้ถึงขั้นไหนหรือเราจะยอมแพ้ซะก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ห้าร้อยขั้นก็ไม่เท่าไหร่ ทุกคนห้าร้อยขั้นก็ไม่เท่าไหร่นะ ทุกคน เราจะรอดกันไหมเนี่ย ทุกคนคะเราใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะถึงจุดสุดยอดกันแล้วค่ะ Let's go ทุกคนเราถึงจุดสุดยอดแล้วค่ะ ทุกคนอันนี้เจอพี่เขาใจดีมากเลยแบ่งน้ำให้ พอดีหนูทำช่องใน YouTube อ๋อค่ะ ของกิฟมาบริษัทนางแอ่นค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
ฝากฝาก
ฝากด้วย ฝากด้วยฝากด้วย
ฝากนางแอ่นด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
บริษัทนางแอ่นนะคะ ทุกคนเป็นบริษัททัวร์นะ
ขอบคุณมากครับ
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็เดินถึงจุดสุดยอดแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินลงไปข้างล่างนะคะ ก็เกาะต่อไปเราจะไปเกาะลากูน นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันค่ะ ทุกคนค่ะ เราได้น้ำจากพี่เขาถือว่าช่วยชีวิตมาก พี่เขาใจดีมาก ก็อย่าลืมฝากทัวร์นางแอ่นของพี่เขานะคะ ทุกคนดูทางลง โคตรชัน ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ห้องลากูนนะคะ สวยมากค่ะที่นี่เป็นทางเข้าสวยมาก ค่ะ ตอนนี้เราจะเข้าภูเก็ตนะคะ ก็มาจุดตรวจโรคนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็ตอนนี้บุมกลับมาถึงห้องแล้วนะคะเพิ่งกลับมาถึงห้องเลย ก็ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มกว่านะคะบุมขึ้นรถจากบขสกระบี่ประมาณ ประมาณเอ่อประมาณห้าโมงกว่าได้นะคะ ก็ตอนนี้ก็เพิ่งถึง สามทุ่มครึ่ง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทริปกระบี่ภูเก็ตนะคะ ไปสองวันหนึ่งคืน บูมใช้งบไปทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทค่ะทุกคนก็เกินงบนะ เพราะว่า ปกติ เรือจอยเวลาเราไปเที่ยวนะคะ เราก็จะไปจอยกับคนอื่นใช่ไหมมันห้าร้อยบาทต่อคน แต่เนี่ยมันไม่มีคนเลยเราก็เลย จองไปสองคนก็คือเหมาลำแล้วก็จ่ายไป สองพันสามร้อย บาท ก็หารกันสองคนก็เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มันก็เลยเกินงบอะค่ะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรก็คุ้มอยู่ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บุมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บุมทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ โอเค คลิปต่อไปบุมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย